สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอาการของ แอร์ LG นะครับ ดังที่โครงคอยล์ร้อนนะครับรุ่นนี้ก็ใช้งานมาหลายปีแล้วครับ ตัวนี้เป็นระบบ ธรรมดานะครับหรือ fixed speed นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาดูสังเกตที่ว่าดังมาจากจุดไหนก่อนนะครับ ตามเสียงไปนะครับจุดนี้เอามือกดไปเงียบนะครับ มันจะดังไอตัวฝาปิดตรงนี้นะครับ มันอาจจะ ใช้งานแล้วไปนานๆพลาสติกมันอาจจะเกาะนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ เราก็ลองเอา ไขควงแฉกนะครับ กดเข้าไปหรือคลายน็อตออกนะครับ เห็นไหมครับการก็จะ เงียบลงนะครับหายดังนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็แก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้นะครับหรืออาจจะถอดออกเลยก็ได้ครับตัวชุดครอบนี้นะครับ ขี่กลางคืนนะครับเสียงดังรำคาญนะครับ เป็นการแก้ไขเบื้องต้นด้วยตนเองง่ายๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ